เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 ณ โรงแรมอมรี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติและแบรนด์ธุรกิจยอดเยี่ยม สมทบทุนอาหารกลางวันและอาหารสำเร็จรูป โครงการโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วทุกภาค ประธานโครงการโดย ดร.อำนาจ หมัดสดาย ประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สวนท.หม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์ จักรพันธ์โปรดเป็นประธานมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ และผู้รับรางวัลแบรนด์ธุรกิจ คุณชัญญา ชาติยานนท์ CEO ไดมอนด์ เทรดเดอร์ จำกัด รับ 2 รางวัลได้แก่ รางวัลเทพสตรี สาขาสตรีนักธุรกิจดีเด่น รางวัล ASEAN BiZ Awards 2023 ให้เกียรติสัมภาษณ์กับทางรายการไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชัญญาชาติยานนท์นะคะ หรือว่าทุกคนเรียกว่าอาจารย์พีชี่นะคะ แห่ง กลุ่ม Diamond Trader นะคะ หรือว่าบริษัท Diamond Trader จำกัดค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มารับรางวัลถึง 2 รางวัลด้วยกันนะคะ ซึ่งรางวัลแรกก็เป็นรางวัล นักธุรกิจดีเด่นนะคะ แล้วก็รางวัลเทพสตรีนะคะ ก็ สำหรับกลุ่ม Diamond Trader แล้วนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ที่เราจะผลิตนักลงทุนนะคะ หรือว่าเทรดเดอร์มืออาชีพ ให้สามารถ เทรดได้ด้วยตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าการเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นอย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางนะคะ แล้วก็กลุ่ม Diamond Trader โดยอาจารย์พีทนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันค่ะ ที่จะ คัดสรรบุคลากรนะคะ แล้วก็คนที่สนใจที่เป็นเทรดเดอร์จริง ๆนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นว่า มีการหลอกลวงกันมากมายใช่ไหมคะ เพียงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร เพราะฉะนั้น กลุ่ม Diamond Trader ปีนี้ก็จะมีในเรื่องของการสัมมนานะคะ การจัดฝึกอบรมหรือแม้แต่คอร์สเรียนต่างๆ ให้ทุกคนอะค่ะที่สนใจที่จะเป็นเทรดเดอร์จริงๆเทรดเดอร์มืออาชีพเลยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ ช่องทางการติดต่อนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ search คำว่า Diamond Trader เจอแน่นอนทั้งเพจ Facebook Instagram นะคะ TikTok มีหมดเลยนะคะ ก็ฝาก Diamond Trader ไว้ด้วยค่ะสำหรับคนที่อยากมีอาชีพเป็นเทรดเดอร์ที่แท้จริงจะต้องเริ่มต้นอย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางค่ะ